Oh, you really stepped in it, mate.
Payload safely to its destination.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม SKYWALKER และตอนนี้เราอยู่กับเกม Overwatch นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรตามดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วครับ ตอนนี้เรามาเล่น Junkrat นะครับผม โอเค เป็นตัวระเบิดนี่เอง
No one can hide
โอเค ตอนนี้เราเกมได้ดำเนินไปแล้วนะครับผม ก็เข้ามาในห้องที่เกมกำลังดำเนินไปอยู่ ก็เลยเหลือแค่3นาที ปกติเกมนี้มันจะอยู่เซตประมาณเวลา 5 นาที นะ ตอนโอ้ มันบุกมาละเราตอนนี้เราต้องกันทีมรถ นะครับผม ไม่มีอะไรมากกันอย่าให้รถมาถึงฐานเราก็พอ ไม่มีอะไรมากครับ skill ตัวนี้กด E จะเป็นกับดักครับผม กด Shift จะเป็นระเบิด ซึ่งระเบิดนี้จะไม่ทำ damage กับเรานะครับผม แต่ทำ damage กับศัตรูครับผม แถมยังเอาไว้ใช้กับโดดได้อีกด้วย ผม อันหนึ่งครับ เดี๋ยวโชว์นึง เนี่ยอย่างนี้นะครับผมเป็นต้นนะ ใส่มันครับใส่มันนะ อีบ้า ไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่เห็นแล้ว อุ้ย อันนี้คือตัวเหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้คือเป็นแอปติกนะครับผม กดตัว Q มึงระเบิด ขี้โกงดี บึ้ม โอเค แป๊บนึงครับผมกดดูที่หลอดเอ้าทำไม ทีมนู้นมันเล่นโซเดียล2คนวะ เดี๋ยวเรากันรถก่อนนะครับผมสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการรถนะ ระเบิดแล้วอุ้ยไม่ใช่ ปกติ โอ้โหแรงเลยนะ วาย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 โซเดียมา ตอนนี้เราก็ยังฆ่าไม่ได้สักคนเลย
I've got you in my sights. I can do this.
เฮ้ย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  ไหนจ้าเด็กๆเราใช้ทีมล้มโหดวะ ไปเลย6 วินะครับผมเอ้ย10 วิจัดไป10 วิ เรียบร้อย ตัวหนึ่งก็ดีตัวหนึ่งก็ดีกว่าไม่ได้เลย เอาไปเชือกแรงปะ ร้อย ขี่รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วโอ้ยโอ้ย แรง เดี๋ยวระวังกับดักดีๆนะ เอาหู เฮ้ยเกือบตาย ลืมลืม ลืม ดีเฟนซ์อีก1 นาทีครึ่ง น่าจะทันอยู่นะผมว่า มีสิทธิ์ชนะอยู่ครับผม แต่ว่าเกมนี้เขาไม่เน้นคิวนะครับผมเขาเน้นแบบ ทีมชนะอะไรทีมเวิร์ก มา เจ๋งเจ๋งเปล่าวะเจ๋งเปล่าวะเจ๋งเปล่าวะ เจ๋งหรือจะเจ๋งวะ
I've got you in my sights.
เบื่อจังเลยโซเดียน่ะเยอะจังเลยแม่ง
I've got you in my sights.
ว้าว ปึ้ม
Fine, how do you do?
ค่าตาย4ค่า2
30 seconds remaining.
อุ้ยไม่เอาหน้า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  เอาหน้าไม่เอาหน้า ไป เลย รถลูกพ่อ ไอ้รถลูกพ่อเอ้าไอ้สัตว์ลืมไปทีมรถเขาฆ่ารถเราได้นะ รถมีวันตาย อ่ะดิโดนยิงได้เฉยดีวา ดีวานี่คนบังคับหุ่นยนต์แล้วแม่งกวนตีนอะแบบโดดออกมาจากหุ่น ยิงไม่ค่อยโดนเลย ครับถ้าเล่นตัวนี้เขาคล่องโหดเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นคือผมไม่คล่องไง เออ ลืม โอ้ยโอ้ยโดนหนัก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 เลย มาอย่างเท่เอาไม่ทัน overtime แย่แล้ว ทีมเราเขาทำ overtime overtime นี่เป็นเวลาใกล้จะหมดอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วแหละแต่ว่าเขาเผื่อทดเหมือนทดเวลา เหี้ยไอ้เหี้ย ผมต้องกันบ้านไว้ให้ดีนะครับ ใกล้ละใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อย จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยไม่เอาหน้า เรียบร้อยทันอยู่30 วินะครับผมต้องกันให้ถึงที่สุด อย่าให้อะไรเข้ามาได้ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยชนะแล้วเรียบร้อย เฮ้ยยัง overtime overtime ผมลืม overtime ไปได้ไง เฮ้ยไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า จะชนะแล้วให้กูชนะเถอะ เรียบร้อย ไม่ทันแล้วแหละ โอ้ยไม่เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวต้องเล่นตัวนี้ครับผม เย้ victory เกือบ
Play of the game.
เอาปืนนี่ก็ขี้โกงนะ
Oh, let's break it
เป็นลิงอ่ะ
ดูเขาทำลืม
โอ้โหมันตั้งหน้าด้านอย่างนี้เลยทีเดียว
โอ้ยเรียบ โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับแมตช์ที่2แล้วนะครับสำหรับฮีโร่ Junkrat นะครับผม โอเคเรามาดูกัน จะเอว่าไงจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้6 5 4 3 2 1
5, 4,
ทันอยู่
3, 2, 1. Attackers incoming.
เอาโอ้ยแรงสัตว์ แรงสัตว์รัสเซียเลยนะครับผม โอ้ยแรงสัตว์รัสเซีย เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับผม โอ้ยอีเหี้ยแม่งอยู่แล้วหลังกูไม่เห็น โคตรเฟลอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายตั้งรับเหมือนเดิมนะ ที่ปกติผม ไม่ได้ตั้งรับเลยนะที่เล่นแบบ นอกรอบอย่างนี้พอแคสปุ๊บได้ตั้งรับเลย ดีจังเลย แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่รู้ตัวเอง อ๋อมันมาแล้วนี่ เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดนระเบิดตัวเอง เรียบร้อยเอาโดนเฉย เอาโดนอีกตัวหนึ่งโอเค thank you หลายๆเด้อ โอ้โหมีสไนด์ด้วยเย็ดแค่ เอาเรื่องอยู่ว่ะเอาเรื่องอยู่ว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ มันลอยอ่ะ บ๊ายบายพวกนาย เอาไปแดกไส้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห แรงจังวะ อีนี่2รอบแล้วนะอีอะไร ชื่อตัวอะไรเนี่ย ช่างแม่ง เรามีหน้าที่ ช่วยเหลือทีมนะครับผม2 นาทีครึ่งถ้าเขาไม่ไปถึงจุดแรก เขาก็แพ้แล้ว ซึ่งยังไงก็ถึงอยู่แล้วแหละ อะไรอะไรอะไร อยู่จงโยจินโดจงโดจินอะไร ฮะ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  โอ้ยไอสัตว์อยู่นี่อยู่นี่เอง ไอ้เหี้ยนี่อยู่ด้านหลัง รู้ตัวเองตายเอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนระเบิดตัวเองอีกควายกู4 นาที อ้าย เก่งกับมึงเก่งกับมึงเกนจิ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 ใช่ไหม เทรเซอร์เทรเซอร์มัน โดนยาก โคตร ตีน skill โอ้ ถึงจุดที่2แล้วอ่ะ ดูดิดูดิขี้โกงเวอร์ เวอร์เลยนี่ เฮ้ยมันจะโดนไหม ไกลไปเปล่าวะ ใช่ กูทำอะไรเนี่ย เอาติดอีก ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยขับรถเล่น เอาฆ่าได้อยู่ ไอ้เหี้ยฆ่าได้อยู่ พีสุดคือฆ่าได้เนี่ย เมื่อกี้เห็นอะไรข้างบน นั่นไง เกลียดจังเลย อันตีวะอันตี อันตีไปทำอะไรได้วะ ผม คันโซมาทำอะไร เลือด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  เลือด โดนอยู่ครับ หนีตายกันหนีตาย ตายแล้วไม่คุ้ม ไม่ไกลเลยแหละอยู่โคตรใกล้เราเลย
No one can hide from my sight.
ไอ้ เย้เย้ เออ เออเออโอ้ยโดนตัวเอง
The payload has reached the checkpoint.
มาละมา มา ตายอะ จะเหลือไหมเนี่ย แม่งกันไม่อยู่จริงๆไม่เก่ง ตุ้มโดนริปเปอร์ฆ่าไป เธอทำฉันได้ลงคอนะริปเปอร์ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไหนเอ่ย โอ้ยไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือ กูโดนเต็มเต็มเลย มันมี ulti มันไม่ใช่ ulti วะ มันมี ulti เมื่อกี้นี่ตายกันยกเบื่อแล้วนะ
Fire at will!
เอ้ย เอ้ย เอ้ยว่าไง ว่าไงพร้อมหรือยังล่ะ พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมหรือยังล่ะพร้อมหรือยังล่ะพร้อมหรือยังล่ะ ไม่น่าเลยแปลงไปโดนอติเมื่อกี้ แบบเรายิงแบบห่างๆแบบห่วงๆดีกว่า ทำอะไรกูเนี่ย <laughs> ถ้าล้างสัตว์ยิงกระโดดยิงโอ้ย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  แพ้ เออ
Play of the game.
เราได้ Play of the Game แมตช์เนี้ยเจ๋งเจ๋ง ปึ๊บ บึ้ม งอ <laughs> แค่นั้นแหละ